เว้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ไงครับเป็นไงครับ ใหญ่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูหน้าคนคนเยอะหน่อย อืมระดับอาจารย์ ดูครับดู นี่เขาเมาเบียร์เนี่ย อืม เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะ อะไรนะ ฮะ ที่ตักไม่มีอะดิพี่ นอน เอาขึ้นมานอนข้างฝั่งก่อนพี่ อุ้ย อ้าว โอ๊ต โธ่